คราวนี้มาวัยสามสิบยังแจ๋วนะฮะกับท่านแรกครับ
อยากจะถามว่าทุกครั้งที่มีสัมพันธ์รักกับสามีนะคะ จะไม่เคยถึงจุดสุดยอดเลย ทั้งๆที่สภาพจิตใจไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ จะต้องแก้ไขยังไง
ทำอย่างไรผู้ชายถึงจะพาผู้หญิงไปถึงจุดนั้นได้คำนั้นก็คือผู้ชายจะต้องมีสิ่งที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า prelude ภาษาไทยอาจจะเรียกว่าประเร้าประโลมออกแขกโหมโรงอะไรก็ว่ากันไป
ออกแขกเออคำที่เพิ่งได้ยิน
นะฮะเขาเรียกว่าอย่างนั้นพอพูดถึงคำว่าประเร้าประโลมสิ่งที่ผู้ชายคิดถึงก็คือในค่ำคืนนั้นเราก็จะจับร่างกายภรรยาเราตั้งแต่หัวถึงเท้าหรือจับตรงจุดนั้นจุดนี้ที่เขาคิดว่าจะกระตุ้นนะครับนั่นเราเรียกว่าการกระตุ้นอารมณ์ทางกายแต่ความจริงแล้วความคิดเรื่องนี้ของผู้หญิงมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะผู้หญิงยังมีเรื่องทางใจมานะครับทางใจ ทางกายนั่นเราเรียกว่า physical foreplay ครับภาษาอังกฤษถ้าใครฟังออกจะฟังชัดๆแต่สิ่งที่ผู้หญิงต้องการเราเรียกว่า emotion foreplay ด้วยหมายความว่าต้องมีการ กระตุ้นปลุกเร้าอารมณ์มาตลอดต่อเนื่องมานะครับทีนี้ในกรณีนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหากับสามียิ่งดีใหญ่เลยครับนะถ้าคนที่มีนี่สิใจมันไม่พร้อมอยู่แล้วมันก็ไม่มีความสุขตามไปแต่ผู้หญิงนี่มีปัจจัยเยอะครับเช่นวันนั้นห้องมันร้อนไปมีเสียงหมาเห่าหน้าบ้านมีเสียงลูกร้องวันนี้ทำงานไม่ครบพรุ่งนี้จะต้องไปส่งงานมะรืนนี้มีเรื่อง
อ๋อ
deadline ทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มาทำให้อารมณ์ความต้องการที่จะกระตุ้นเพื่อที่จะขึ้นไปถึงจุดสุดยอดเนี่ยมันยากกว่าผู้ชายนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไม่เคยมีใครพูดให้ฟังไม่เคยมีใครรู้เพราะฉะนั้นก็คิดว่าทุกครั้งที่เรามีอะไรกับแฟนเราเราจะต้องไปถึงจุดสุดยอดนะครับ
อืม
จากนั้นก็คือต่อจากนั้นผู้หญิงส่วนใหญ่การไปถึงจุดสุดยอดจะมีสองรูปแบบรูปแบบแรกก็คือโดยการที่ได้รับการกระตุ้นจากปุ่มที่อยู่ภายนอก เหนือปากทางเข้าส่วนสงวนนั่นนะครับนะที่เรียกว่าปุ่มคลิตอริสการกันนั้นผู้หญิงร้อยละเจ็ดสิบกว่าๆจะไปถึงจุดสุดยอดได้ขณะเดียวกันผู้หญิงอีกส่วนหนึ่งจะต้องได้รับการกระตุ้นภายในส่วนสงวนนะครับซึ่งอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะนะครับจุดนั้นเราอาจจะเรียกว่า G-spot หรือว่าบริเวณที่มีความ ไหวตัวดีนะครับต่อการตอบสนองผู้หญิงอีก ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์จะถึงตรงจุดนั้นการที่จะมีความสัมพันธ์อย่างราบรื่นที่จะมีความสุขต้องรู้ท่วงท่าลีลารักนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วหลายคนมีความคิดว่าการที่ผู้หญิงไปถึงจุดสุดยอดแบบธรรมดานะเป็นเพราะว่าอวัยวะของเขาเนี่ยมาสัมผัสกับส่วนภายในส่วนสงวนแท้จริงแล้วไม่ใช่มันเกิดจากการขยับเขยื้อนกระเทือนของปุ่มภายนอกนั้นต่างหากในขณะที่ฝ่ายชายกำลังสัมผัสรักกับเราทีนี้หลายรายเนี่ยนะครับเขยื้อนมันยังไม่ได้ทันได้จังหวะมันก็ไปไม่ถึงดวงดาวเพราะนั้นนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดางั้นคำตอบก็คงจะไม่มีคำตอบจนกว่าจะไปศึกษาซึ่งกันและกันว่าเราจะทำอย่างไรนะผมแค่จะบอกหลักการให้เพียงแต่ว่าในกรณีแบบนี้ก็อยากจะเรียนคุณผู้หญิงทั้งหลายที่ว่าถ้าเกิดในแบบนี้เรามาคิดได้ไหมครับว่าความสุขอันนั้นเกิดจากการที่แฟนของเรามารักเราแล้วแสดงความรักต่อเราตัวคนเดียวหรือกับตอนนี้แล้วเขามีความสุขแล้วแล้วเรามีความสุขตามจังหวะที่เขาไปโดยที่เราอาจจะไปไม่ถึงทางด้านร่างกายแต่ใจเราตามไปแล้วผู้หญิงทั้งหลายไม่เคยทราบครับว่า การแค่เรานึกถึงคนรักในเรื่องนั้นอย่างมีความสุขบางครั้งมันไปถึงจุดสุดยอดได้หรือถ้าเกิดว่าเขาบรรเลงเพลงรักแล้วเรายังไปไม่ถึงฝั่งฝันเนี่ยเรานะครับโดยสิทธิทางเพศเบื้องต้นนะครับตนเองเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับก็อย่าลืมศาสตร์แห่งความสุขสมด้วยตนเองที่เคยมีมาแต่เก่าก่อนนะครับ
ก็สรุปที่อาจารย์พูดเมื่อกี้มีอยู่สี่กรณีครับเท่าที่ผมเจอก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเอ่ออารมณ์ไปไม่ถึงอ่ะบรรยากาศไม่ดีหรือว่าเอาอาจจะมีอะไรที่หงุดหงิดหรือว่าเป็นความเครียดเป็นความเหนื่อยหน่ายในทางด้านจิตใจหรือว่าสามีเขาอาจจะมีลักษณะอะไรบางอย่างที่เราแบบไม่ชอบอ่ะเช่นเหม็นกลิ่นบุหรี่เหม็นกลิ่นเหล้าหรือว่าเขาทำตัวไม่ดีแล้วเราหงุดหงิดกับเขาอารมณ์ไม่เริ่มต้นอันที่สองก็คือผู้ชายเนี่ยเป็นพวกที่ไม่เล้าโลมซะก่อนฮะทำตัวเป็นหน่วยสวาทคอยแต่จู่โจมอยู่เรื่อย นะครับเห็นผู้หญิงเป็นเป้าหมายในการโจมตีของกลุ่มผู้ก่อการร้ายนะครับไม่มีการเล้าโลมไม่มีการเตือนภัยล่วงหน้า
โอ้
อยู่ดีๆจู่โจมทันทีอย่างนี้อารมณ์ก็ไม่ตื่นตัวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเล้าโลมเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากผู้ชายหลายคนไม่เคยรู้ครับอันที่สามครับก็คือเรื่องของท่วงท่าลีลารักเพราะว่าจุดสัมผัสแต่ละจุดเนี่ยของผู้หญิงที่แตกต่างกันฮะบางคนร่วมเพศอยู่ตั้งนานไม่ถึงไม่ตรงจุดครับร่วมเพศไม่ตรงจุดตรงนี้เรื่องของท่วงท่าลีลารักเนี่ยจะสำคัญมากอันที่สี่ครับก็คือกรณีที่ผู้ชายเนี่ยเป็นพวกกามนิตหนุ่ม
ฮะทำไมฮะ
เนี่ย ก็พวกหลังเร็ว
อ๋อ
เออไม่ใช่ชี้ผิดทางนะครับเอ่อ
<laughs> เนี่ย
คือ
เนี่ย
ไม่เป็นไรครับให้เป็นหนุ่มเนี่ยโอเคแล้ว
คืออย่างพวกหนุ่มๆบางคนอย่างเนี้ยเป็นแบบพวกหลังเร็วนะล่มปากอ่าวนกกระจอกไม่ทันกินน้ำพวกไวไวควิก
อ่า <laughs>
อยากเรียนคุณผู้หญิงทุกทุกท่านครับว่าถ้าท่านมีปัญหาจริงๆนะครับปัจจุบันกำลังจะเริ่มมีการศึกษาวิจัยยาบางตัวนะครับซึ่งจะทำให้มีการเลือดไปข้างบริเวณอุ้งเชิงกรานดีขึ้นมันจะทำให้มีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับและก็เมื่อมีสิ่งเร้าอารมณ์มาแล้วการกระตุ้นเร้าอารมณ์นั้นจะได้รับการตอบสนองดีขึ้นก็อาจจะทำให้ไปถึงดวงดาวได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ต้องไปปรึกษาคุณหมอเป็นรายๆไปครับ